พี่พิมพ์มาแล้วค่ะนะ สวนดาวเรืองค่ะ ประมาณสองไร่เองนะคะ ประมาณ ประมาณสองไร่เองนะคะ ที่ว่าน้องเขาทำนะคะ น้องเขาทำก็ไม่ค่อยได้ฉีดยานะ น้องเขาบอกไม่ค่อยได้ ฉีดยาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ช่วง พี่พิมพ์ทำเนี่ยฉีดยาเยอะ เพราะว่า เป็นใต้ต้น มันมีสวนมะม่วงนะที่พี่พิมพ์ที่บ้านน่ะ สวน สวนมะม่วงนะคะ สวนมะม่วงแล้วก็ มันจะมีแมงอีนูนนะคะ แมงอีนูนที่ว่าเขาไปคั่วกินปีกดำๆนะคะ เขามันขึ้นมาจากโคนต้นมะม่วงนะคะ โคนต้นมะม่วง เราก็ เราก็ต้องฉีดยา สองวันเว้น สามวันเว้นนะคะ ฉีดยา ลมก็พัดโยกนะคะ เกษตรกรพอเพียงค่ะ น้องคนนี้ที่มาทำดาวเรืองนะคะ มี มีจำปีด้วย เขาก็ทำจำปีทำ แต่จำปีก็โค่นไปแล้วมันราคาถูกนะคะเพื่อนๆ จำปีก็ราคาจะถูกนะคะ เขาก็จะโค่นไป เพราะว่า มาทำ
เอฟไม่น่าดูเลยนะ
มาทำน้องเขาค้าขายชาวบ้าน เป็นคนที่ว่า เป็น เป็น หมู่บ้านใกล้เคียงกันค่ะ ก็ไปมาหาสู่กันนะ ช่วงนั้นทำงานจิตอาสาก็มารู้จักกันอะไรกัน แล้วพี่ชายเจ้าของสวนนี้นะคะ ก็เลยรู้จักกันทั้งครอบครัวอัธยาศัยดีทั้งหมู่เลยค่ะ ทั้งหมู่เลยรู้จักกันทั้งหมู่ ก็เขาลาออกจากงานนะคะ งานประจำอะ ลา ลาออกจากงานประจำนะคะ <coughs> เพื่อมาทำ เกษตรก็ สบาย <coughs> สบายใจ สบายใจในส่วนหนึ่งนะคะ อันนั้นจะเห็นถนนนะคะ หลังวัดโพธิ์รหัสค่ะ เข้าสวนดาวเรือง บริเวณหลังวัดสายคันคลองจะมีน้ำ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆ จะมีน้ำ น้ำให้รดจากสายคันคลองนะที่ว่าให้ดูเมื่อกี้นะคลอง นี่ก็บ้านเรือนชาวบ้านนะคะที่มาปลูก แต่ถนนนะจะเป็นคลองนะคะ เป็นคลอง คนก็จะสัญจรไปมาห่างจาก ห่างจาก ห่างจากเมืองก็ไม่กี่กิโลค่ะ สามกิโลประมาณสามกิโลนะคะ จุดนี้ของบ้านพี่พิมพ์ก็ประมาณห้ากิโลสี่กิโล ก็ พาชม ก็ช่วงใกล้เทศกาลนะคะ ใกล้เทศกาล ใกล้เทศกาล ก็ตัดดอกใหญ่ไปแล้วอะค่ะเมื่อวานนี้ ใกล้เทศกาลลอยกระทงนะคะ ก็จะทำ เขาจะรู้ระยะเวลาค่ะ พี่พิมพ์ก็เคยทำนะคะ เทศกาลออกพรรษา เข้าพรรษา เราก็จะลงดาวเรืองกันค่ะ เคยทำมาก่อนค่ะ เคยทำมาก่อนนะคะ อืม ระยะเวลาก็ประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ ที่เราจะ จะได้ดอกเขานะคะ เด็ดดอกเขา จะเด็ดดอกเขา ลมพัด จะเด็ดดอกเขาได้นะคะ สี่สิบห้า วัน นี่ก็คงจะ สี่สิบห้า วันแล้วอะค่ะ ในช่วงนี้ สี่สิบห้า วันนะคะ ดอก ดอกจะใหญ่ๆ นี่ค่ะ ดอกก็จะใหญ่ๆนะคะ เท่า เท่ามือ เท่ามือพี่พิมพ์นะคะ เท่ามือพี่พิมพ์ ช่วงพี่พิมพ์ทำมาดอกใหญ่กว่านี้ไง ดอกใหญ่เมื่อวานเนี่ยดอกใหญ่ที่เขาตัดไปนะคะ ที่เขาตัดไปอันดอกใหญ่ๆ จะสวยงามมากเลยค่ะ สี่สิบห้า วันนะคะ เรา เราเพาะก่อนค่ะ เพาะเม็ด เราจะซื้อเม็ดมาเพาะนะคะ เม็ดดาวเรืองเนี่ย เราจะซื้อมาเพาะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ ช่วงแรกก็เพาะ เอ่อ เจ็ดวัน เจ็ดวันก็ เจ็ดวัน แล้วก็ สิบแปด วันค่ะ สิบแปด วันเราจะเอาลง เราจะเอาลงดินนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สิบแปด วันเราจะเอาลงดิน เราจะลงดิน เอาก้าลงดินค่ะ ขุดหลุมไว้ค่ะ ขุดหลุมไว้ ขุดหลุมไว้ก็เอาก้าลงดิน ก้าลงดินแล้วก็รดน้ำใส่ อีก อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะพรวนดินนะคะ จะพรวนดิน พรวนดินให้เขา จำนวนต้น สองร้อย ต้น ห้าร้อย ต้นก็จำนวนนั้นน่ะค่ะ พี่พิมพ์ก็เคยทำมาแล้ว ก็พรวน พรวนดินนะคะ พรวนดินให้เขา สองรอบ เว้นอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง สองรอบ แต่นี้ก็ไม่ต้องพรวนดินก็แล้วแต่ค่ะ แต่พี่พิมพ์จะพรวนดิน เอาดินกบกบโคนต้นเขา เอาพรวนดินกบโคนต้นเขา โคนต้นเขา เขาจะงามมากเลยค่ะที่พี่พิมพ์ทำนะคะ แล้วก็รดน้ำ จะขุด ขุดดินตรงร่องเนี่ยค่ะ ตรงร่อง ตรงร่องเนี่ยนะคะ ขึ้นไปกบ ขึ้นไปกบโคน โคนของเขา เขาก็รากเขาจะอยู่ที่ต้นนะคะ รากเขาจะอยู่ที่ต้นนะคะ สวยงามมากค่ะ รากเขาจะอยู่ที่ต้น เขาได้ดินไปกบ เขาก็จะงาม แล้วก็น้ำที่พี่พิมพ์ ที่พี่พิมพ์รดให้เขา พี่พิมพ์จะออกแล้วค่ะ ต้องระวังค่ะ ก้าวข้าม ถึงเขา ก้าวข้าม เขาล้อมรั้วไว้ค่ะ กันน้องหมากัน กันน้องหมา กันน้องหมามาวิ่งเล่น เอาออกมาแล้วค่ะ พี่พิมออกมาแล้ว นี่ค่ะ พี่พิมออกมาแล้ว กันน้องหมาไปเดินเล่นไปวิ่งเล่น ป้องกันนะคะ ก็ สี่สิบห้า วันก็จะเริ่มตัดได้นะคะ ดาวเรือง สี่สิบห้า วันนี่จะจะเริ่มตัดได้ นี่ทางเข้าบ้าน เป็นแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็ส่วนมากก็จะรู้จักกันนะคะ ส่วนมากก็จะรู้จักกันหมดนะคะ สวยมากค่ะ เกษตรกรพอเพียงนะ กลางวันเราก็ว่างนะคะ รดน้ำให้เขาเช้าเย็นเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆ เช้าเย็น เช้าเย็นเราก็รดน้ำให้เขา กลางวันเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้อีกค่ะ นี่ค่ะ ดอก พี่พิมพ์ก็ พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ